ซาหลัง ขอโทษนะ
ขอโทษข้าเรื่องอะไร
เจ้าไม่เคยปิดบังข้า แต่ข้าปิดบังเรื่องตามหาเทพปฐพี หลอกเจ้า เจ้าใจดีต้อนรับ แต่ข้ากลับเผาหอสรานรม เผาคลังอาวุธ อันแสนล้ำค่าของเจ้าด้วย ข้ารู้สึกผิดกับเจ้ายิ่งนัก
ทำไมต้องชดใช้ล่ะ ข้าเป็นคนทำร้ายท่าน ไม่ใช่ท่านซะหน่อย นี่ท่านลืมที่ข้าทำแขนของท่านบาดเจ็บแล้วอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ แขนนี่น่ะเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เจ็บเลย ดูสิ ขยับได้
ข้าทำให้ท่านบาดเจ็บนะ ทำไมยังขอโทษข้าพร้อมรอยยิ้ม แถมยังบอกจะชดใช้ให้อีก ทำไมล่ะ
เอ่อก็ข้าเอาตัวไปรับเองถึงได้บาดเจ็บนะ แล้วข้าจะไปโทษเจ้าได้ยังไง เอ่อสลัง